ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องของช่องมณี channel นะคะทุกคนทุกท่านเลยนะคะที่รับชมช่องมณี channel นะคะพาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ที่ถ้ำพี่นางแล้วก็พี่แนงนะคะวันนี้นะคะ ค่ะก็ ว่าจะมาตามความฝันของพี่แนงแล้วก็พี่นางนะคะก็ พี่แนงแล้วก็พี่นางนะคะก็ได้พูดบอกกับเอดมินีว่าของดนะคะให้แนวทางประมาณ3เดือนนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้ก็คือต้องพูดแล้วก็บอก FC นะคะเผื่อ FC แฟนช่องนะคะถามหาแนวทางของพี่นางแล้วก็พี่แนงนะคะก็จะมาตามให้ท่านผู้ชมนะคะ รอบแรกนะคะที่พี่นางแล้วก็พี่แนงให้เท่านั้นนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะท่านผู้ชมพี่นางแล้วก็พี่แนงนะคะก็จะ งดให้แนวทางประมาณ3เดือนออกพรรษาถึงจะให้นะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ วันนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูแนวทางของพี่แนงพี่นางรอบแรกนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องอาจจะ จำไม่ได้อาจจะลืมนะคะเพราะว่าต่องวดเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ถ้ำผาตันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะท่านใดที่รับชมนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับแอดมินีด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะคะ ค่ะแนวทางของพี่แนงพี่นางนะคะหลังจากที่ รอออกพรรษานะคะ ให้เวลา3เดือนนะคะท่านผู้ชม หลังออกพรรษาพี่แนงก็ค่อยจะให้ แนวทางเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือแนวทางต่องวดนะคะท่านผู้ชม ให้แนวทางต่องวดนะคะ รอบแรกที่พี่นางให้อันนี้คือของพี่นางนะคะ891 786ที่พี่นางให้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ต่อจากนี้ไปก็คือต้องรออีก3เดือนออกพรรษา นะคะ พี่นางก็เหน็บไว้ตรงนี้นะคะตรง ไฟของหลวงปู่สวงนะคะไฟไม่มีวันดับนะคะ อันนี้คือแนวทางของพี่แนงพี่นาง แล้วจะให้ท่านผู้ชมนะคะดูแนวทางของพี่แนงนะคะ ดูแนวทางของพี่แนงอยู่ตรงไหนเนาะเนาะ อยู่ตรงไหนคะของพี่แนง อยู่ในนี้เปล่า ไหนอะไรบ้างอะ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งอ๋อนี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้คือแนวทางของ พี่แนงที่ให้รอบแรกพร้อมกันกับพี่นางนะคะ ทั้งพี่นางและก็พี่แนงนะคะก็จะ งดให้แนวทางนะคะประมาณ3เดือนนะคะแอดมีย้ำนะคะว่า งดให้แนวทางประมาณ3เดือนนะคะ ออกพรรษาแล้วค่อยว่ากันนะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ เลขบาทมีเลขบาทบ่ ค่ะมาให้ท่านผู้ชมดูเลขบาทก่อนนะคะที่ พี่แนงนะคะจะให้ กับ แอดนะคะเอาไปถวายวัดนะคะเอาไปถวายวัด เขาบอกว่าทีมงานของเรานะคะเห็นตัวเลขนะคะตรงบาทนะคะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตรงบาท
คือคนละปก
อันนี้คือให้ท่านผู้ชมนะคะดู แอดมินีก็ยังมองไม่เห็นนะคะให้ท่านผู้ชม FC ทางบ้านนะคะส่องดูนะคะ
รวยไม่ใช่สวยเลยแหละ
ว่าเห็นเป็นตัวไหนโอ้เห็นเลข3นะคะท่านผู้ชมนี่ โอ้3ชัดนะคะ
เราตามเลยนะ
3
เป็นเรื่องเป็นราว
เลข3ชัดเลยนะคะท่านผู้ชมเห็นแล้วนะคะเห็นแล้ว
N16 ยังไม่เท่า RPG เลย หนูว่า RPG ตัวแรง
3 อะไรเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปดูที่สมุดแล้วกันนะคะเนาะ
ตัวแรง ดูกว่า N16
ดูที่สมุดเลยนะคะ
สวยไหม
นี่ดูที่สมุดเขาเห็นเป็นตัวไหน FC ของเราเห็น ทีมงานของเราเห็นเป็นตัวไหนนะคะก็
แต่เก้าความ
งวด1สิงหาอันนี้คือเลขบาทนะคะเห็นเป็น18กับ36 18กับ36นะคะ แอดมินีเห็นเป็น3ตัวเดียวนะคะ6อยู่จุดไหนเนาะค่ะเนาะ
บวกภาษา
แต่ว่า3นี่ชัดมากนะคะ อ่ะดูในนี้กันแล้วกันนะคะท่านผู้ชมเนาะเขียนให้ท่านผู้ชมดูชัดๆเลย ในบาทอาจจะมองไม่เห็นนะคะ
ไม่อยากให้ RPG เลย
นี่ 1836นะคะ อันนี้คือเลขบาทเด้อนะคะท่านผู้ชมบาทมี4อัน4บาทนะคะ4ลูกนะคะเรียกเป็นลูกกันแล้วกันนะคะ
ทีนี้ไปพลังภาษาใช่ไหม
ให้ไปถวายตามวัดนะคะ ประมาณ2ลูกบ่นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ไม่กว่านั้น
ค่ะ หลวงปู่นะคะ
ใช่ไหม ทีนี้มันก็
ค่ะเดี๋ยวแอดมินีจะให้ท่าน ผู้ชม FC นะคะดูว่าวนะคะว่าวที่ FC นะคะได้โอน เงินนะคะมาให้กับแอดมินีนะคะ ซื้อว่าวถวายหลวงปู่สวงนะคะ อันนี้คือนะคะที่พี่นางพี่แนงนะคะไปซื้อมาถวายแล้วนะคะแต่ว่าเอาไว้ข้างบนยังไม่ได้เขียนชื่อเลยนะคะท่านผู้ชมก็ ไม่เป็นไรหรอกนะคะ FC ที่โอนปัจจัยมาจำนวนนะคะ 1,000 บาทซื้อ ว่าวนะคะแล้วก็ไก่นะคะ ไก่ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะพี่แนงพี่นางนะคะก็จะไปถวายให้กับหลวงปู่ฝั่งนู้นอีกองค์หนึ่งนะคะ ค่ะ FC นะคะที่รับชมนะคะก็ ว่าวก็เอาถวายไว้แล้วนะคะข้างบนนะคะก็ขอให้FC แฟนช่องของช่องมณี channel นะคะจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บ อย่าไข้อย่าจนนะคะที่ ได้ถวายให้กับหลวงปู่สวงนะคะแล้วก็เอาขึ้นข้างบนแล้วนะคะ ก็จะเอาลงมาก็กระไรอยู่นะคะสูงนะคะ บันไดไม่มีนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูไก่นะคะฝั่งนู้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูไก่นะคะที่พี่นางนะคะแล้วก็พี่แนงนะคะได้ซื้อนะคะมา ถวายให้กับหลวงปู่แล้วนะคะ อ๋ออาจจะหรือว่าจะถวายให้กับหลวงปู่แล้วนะคะแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะนี่ ไก่ ที่พี่นางนะคะซื้อมาแล้วก็ถวายให้กับ หลวงปู่สวงแล้วนะคะ ตอนนั้นก็ พี่นางก็ไม่สบายนะคะ แต่ทีนี้ก็มอบเงินให้กับพี่นางแล้วก็ไปซื้อมาถวายให้ก่อนแล้วนะคะแอดมินีเพิ่งมานะคะท่านผู้ชมเพราะว่า พี่นางบอกว่าไม่สบายก็เลย มาในวันนี้นะคะ ค่ะก็ขอให้ FC นะคะของช่องมณี channel นะคะจงมีความสุขความเจริญนะคะกับ ที่ศรัทธาหลวงปู่นะคะ ศรัทธาในองค์หลวงปู่สวงนะคะ ได้ซื้อไก่และก็ว่าวนะคะมาถวายให้กับหลวงปู่นะคะที่ถ้ำผาตันถ้ำของพี่แนงแล้วก็พี่นางนะคะแล้วก็ย้ำบอก FC แฟนช่องอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า พี่แนงนะคะแล้วก็พี่นางนะคะ งดให้แนวทางนะคะ ประมาณ3 เดือนนะคะ แต่ถ้าแอดมินีมาเดี๋ยวแอดมินีก็จะมา ขอ โชคลาภให้กับท่านผู้ชมเองนะคะเพราะว่าพี่นางพี่แนงก็งดนะคะงดให้นะคะ อันนี้ก็คือ ไม่ค่อยสบายนะคะก็ รออีกประมาณ3 เดือนออกพรรษาก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ อันนี้ต้องบอก FC ก็เพราะว่า ถ้าแอดไม่มาตามนะคะไม่มาตาม พี่นางพี่แนงเดี๋ยวจะถามว่าหายไปไหนเนาะนะคะก็เลยต้อง มาตามให้กับท่านผู้ชมนะคะพี่แนงพี่นางก็ได้บอกกับแอดมินีแบบนี้นะคะ ว่างดนะคะงดให้ แนวทางนะคะที่ถ้ำผาตัน นะคะ ค่ะตรงนี้ก็เป็นแม่ตะเคียนนะคะ เป็นแม่ตะเคียนแล้วก็ การทำบุญก็เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมก็ แอดมินีนะคะก็จะไม่ได้ยึดติดนะคะว่าตรงนั้นตรงนี้นะคะเป็นที่ของตัวเองนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็คือทำบุญแล้วตรงไหนสบายใจก็ทำนะคะ แล้วตรงไหนที่ ร่วมสร้างให้แล้วก็สบายใจนะคะไม่ได้คิดว่าเป็นของ แอดเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC แฟนช่องนะคะที่ ได้ร่วมนะคะได้ร่วม ทำบุญนะคะแล้วก็สร้างกระท่อม นะคะที่ถ้ำผาตันนะคะเอดนี้ก็ขอ ขอบคุณ FC แฟนช่องมากๆนะคะถ้าไม่มีแฟนช่อง FC แฟนช่องก็ ลำพังเอสเองก็ ไม่มีทางที่จะไปรอดนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็ขอให้ ท่านผู้ชมนะคะมีโชคมีลาภนะคะ มีโชคมีลาภนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะคิดสิ่งใด ทำบุญนะคะไม่ว่าจะทำบุญที่ไหนก็ได้บุญหมดนะคะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าท่านผู้ชมที่ เป็นสายบุญนะคะก็คือสายบุญของหลวงปู่สวงนะคะ ถึงได้ทำบุญร่วมกันนะคะร่วมกันกับแอดมินีแล้วก็พี่นางพี่แนงนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ เกิดจากความศรัทธานะคะเราศรัทธาหลังจากที่ฝนตกไปแล้วนะคะก็ตอนนี้หยุด แล้วนะคะแอดนีก็ จะเดินทางกลับบ้านนะคะไม่ว่าแต่ ร่วมสร้างกระท่อมสร้างถนนหนทางนะคะก็ได้อานิสงส์ ผลบุญนะคะด้วยกันนะคะสาธุสาธุนะคะ ขอให้ มีแต่ความโชคดีนะคะมีความสุขนะคะโชคลาภนะคะบังเกิดขึ้นกับท่านผู้ชม FC แฟนช่องของช่องมณี channel นะคะคิดสิ่งใดนะคะก็ขอให้ หลวงปู่นะคะตามไปให้โชคลาภถึงบ้านแล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จนะคะ ค่ะแอดนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ